คำเตือน ผู้ที่รับชมคลิปนี้ควรใช้จักรยานและการมโนในการรับชม ผู้ชมที่อายุต่ำกว่าหนึ่งขวบควรได้รับคำแนะนำ กูฮาคุ Channel ยาโลสวัสดีทุกๆท่านนะคะ อยู่กับครูฮาคุในเกม มันชื่อเกมว่าอะไรนะ ภาษาไทยก็คือเกมเศรษฐีนั่นเองค่ะ ภาษาอังกฤษเลยนะ Line Get Rich มั้งนะ ถ้าจำไม่ผิด โอเคค่ะ งั้นไปเริ่มกันเลยเนาะ <laughs> เมื่อเช้านี้เพิ่งจับชินามอนมา น่ารักมากเลย แต่ไม่ใช่เอสบวกค่ะ เสียใจมากเลย โอเค ไปเล่นกันเลย เออเอาด่านไหนดี เอาด่านที่ถนัดก่อนแล้วกัน เย้แผนที่สวนสนุก เราจะใช้การโกงให้เป็นประโยชน์ เรามีเงินเยอะ ไม่ใช่ละ
เริ่มเกม มาดูกัน
ยา
เล่นก่อน เย้ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
ทำไมมีแต่คนได้ชินามอนเอสบวกอะทำไมเราไม่เห็นได้เลย ไม่เข้าใจ
ตาฉันแล้ว เจ็ด
เออย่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 อ
เสี่ยงดวง
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เพื่อการ เพื่อการสำหรับคุณเป็นเหยื่อล่อในการให้เรามาแคสเกม ขอบคุณนะคะ ติ๊ดิง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยาฮัลโหลยาฮัลโหล แผ่นดินไหว โอ้เขามีน้ำใจสวัสดีกลับมาด้วย
เก้า
โอ้ ขอบคุณสำหรับการเป็นเหยื่อล่อที่ดีค่ะ เขาอาจจะไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองได้ออกสู่ YouTube ตัวเองได้ออกสู่ YouTube เอ่อ
หก
อันนี้โรซ่าปะ ที่เป็นซอสมะเขือเทศอ่ะ โอ้ยไม่ใช่ เงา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 ทำไมมีแต่คนได้ชินามอนโลเอสบวกขึ้นเต็มเลย ฉันก็อยากได้นะ
เย้
นั่นไง นั่นไง
แล้ว
นั่นไง
สร้างเครื่องเล่น
ทำไมเจ้าได้กันเยอะจังเลยล่ะ
เสี่ยงดวง
ตัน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 
เจ็ด
หนูอยากเดินบ้างอะ ทำไมหนูมีแค่เกาะเออไม่ใช่เกาะโอ๊ย มีแค่ที่เดียวโอเคเราจะได้ไปซื้อของคนอื่นแล้วค่ะ เย้ ซื้อเลยซื้อเลย เอาอะไรอีกดี เมียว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  เมียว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  ไม่นะหนูก็อยากได้มันจะขึ้นให้หนูดูทำไมว่าหนูก็อยากได้นะ เอสบวกซินามอนโล นั่นแหละดับไปแล้วเยี่ยมมาก อ้าวขึ้นอีกแล้ว ทำไมคนนี้ได้เยอะจังเลยนะ เขาเฮ็ดเยอะเหรอฮะ
แล้วที่ต้องการเลย
ไปเลย เย้ จะมาดูกันสิว่าเขาจะเขาจะชนะไหม หรือว่าเราจะชนะอืม เกมนี้ใช้ดวงล้วนๆเลยค่ะ หนูหนูทำอะไรอยู่อะหนูคิดมากเหรอ อุ้ย
เจ็ด เสี่ยงดวง
ไม่นะ
ตาฉันแล้ว
เงินเงินโต เงินของโต
สิบเอ็ด
เย่ไปเล่นเกมกันเลย สีแดง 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 โหเทคนิคในการเล่นเกมปาเป้านะคะก็คือให้กดซ้ำๆย้ำๆกัน แบบ เอาสีไหนก็ได้แหละแต่ขอให้กดเร็วเท่านั้นมันจะมีโอกาสได้เยอะถึงประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะถ้ารีบกดนะมันจะแบบให้เราสีนั้นเลยเราจะได้คะแนนเอ้ยเราจะได้ เงินเยอะขึ้นด้วย ตั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย วิธีที่จะชนะนะคะ ทำไมโอซาลูโนะอะไรสักอย่างหนึ่งนี่ได้บ่อยจังเลย วิธีอีกอย่างหนึ่งที่อยากได้ที่ที่เราต้องการนะคะคือกดที่นั้นซ้ำๆย้ำๆมีคนบอกมาเราจะใช้ดู ทำไมไม่เห็นได้เลยอะ
การป้องกัน
มันไม่เกี่ยวอะไรเลย
พื้นที่แล้ว
มันไม่เกี่ยวอะไรเลยนะลูก ไปสนามเด็กเล่นกันดีกว่านะหลานเอ้ย เราจะไปย้อนวัยกัน เฮ้ยเพิ่งมาสังเกตเห็นว่า ขาเจ้าสวยมากเฮ้ย ทำไมขาโรซ่าสวยจังเลย double อีกแล้วล่ะหลานเอ้ย เราจะมีโอกาสได้ไหมเนี่ย ตายแน่เลยเอ้ย ไปกันเลยเอ้ย ไม่มีมุกอะไรจะเล่นแล้ว หนูอยากได้อลิสกับชินามอนเอสบวกอ่ะ ทำไมมีแต่คนได้โมกิชิกันเยอะจังเลย โอ้ น่าจะชนะแน่แล้วหลานเอ้ย โมกิชินี่ตัวไหนในซาริโออะโมกิชิ ใช่อันนั้นปะกบ หรือว่าอะไรกบปะหรือตัวอ้วนๆที่เป็นคล้ายๆพุดดิ้ง ไม่รู้แหละแต่เราชนะแล้วแหละเย้ เงา เงา เดี๋ยวขอประทานโทษค่ะ ตึ๊ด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 เอ้ย ตึ๊ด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 หนู ขอยังไม่ทันขอเลย ไหนเจ้าอยู่นี่ใช่ไหม อืม แปะ อย่าเพิ่งคิดก่อน ไม่นะเราไม่อยากเสียอาลาไป เสียอาลาไป เสียอาลาไป เดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็นเพื่อน เออเออ เออเราไม่มีอาราเลยอะลูกแบบ หนูไม่อยากเสียอาราไปอะแม่ ทำไงดีอะแม่ อารามันสำคัญมากเลยนะแม่ รู้แล้ว หนูรู้แล้วแม่เราควรทำยังไงดีเราควรทำกับไอ้เป็ดเหลืองเซลลี่ตัวนี้เออเออ เงาเงาเงา เงาเงาเอาไปตัวหนึ่งขอขออีกตัวหนึ่งตึ๊ดตึ๊ดเอ้ยไม่เอาไม่เอาเงาเก็บสำคัญ เงาสำคัญ ไอ้พวกนี้ฉันไม่ต้องการเจ้า เอ๊ะอาลาอ๋ออาลามี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเออเอาเอาเท่านี้เฮ้ยเอาเท่านี้ เอาเท่านี้ก่อน ไปเลยขอเหอะเต็ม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  ขี้เกียจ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  อย่า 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 พยายามเข้า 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 ยี่สิบห้า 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 เฮ้ย รู้สึกเป็นสิ่งที่เปลืองแรงมาก อืม ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด ไม่นะ เก็บตัวน่ารักไว้ โอ้ย แต่ละอัน หนูขอสักอัน อะ มาได้ไง <laughs> หนูขอสักอันไปเถอะเจ้า บ๊ายบาย เกียร์เต็มแล้ว ขอนะ ขอนะ เอ็ดบวกชินามอน แปะ เซลลี่ก็สเก็ตบอร์ดเซลลี่ ไปเลยเพื่อน เย้ แคปไว้เลย แคปไว้เลย แคปอีกที โอ้ น่ารัก เฮ้ย หนูน้อย สวัสดีหนูน้อย เราจะใช้เจ้าดีไหม อันนี้มันทำอะไรอ่ะ เงินเริ่มเกม แต่อันนี้ดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช้ตัวนี้ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาใช้ เอ้ย ใช้ตัวนี้เลย ใช้ตัวนี้เลยดีกว่า <laughs> ใช้ตัวนี้เลย อ่า เราจะไปชินามอนกันนะคะ อันนี้ปะ อันนี้ดิ เงินเพิ่มขึ้นสิบแปด ใช้อันนั้นก่อน โอเค เราใช้ชินามอนกันในด่านนี้ ด่านใหม่ล่าสุดเลย ไปกันเลย เราจะเจอใครเป็นเหยื่อล่ออีกทีหนึ่ง
ยินดีต้อนรับค่ะ
หนูได้ชินามอนแล้วค่ะแม่ ใจเย็นๆนะลูก อ้าวไปแล้วคนนั่นไปแล้ว ไม่นะ เรามาเล่นกับเราก่อน เจ้าไม่อยากออกรายการกับเราเราถุย มาแล้ว
เริ่มเกม
เริ่มเกม
มาดูกันว่าคุณใครจะได้เล่นก่อน
แปะแปะแปะอ้าวมีคนเล่นเหมือนเราอีกแล้ว
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
ไม่นะ วิ ตัวอะไรอะ พอมพอมปุลิน อือหือ แต่ละอัน พอมพอมปุลินใจเย็นๆนะ ดูเหมือนรอบนี้เราจะแพ้
เจ็ด
ดูเหมือนรอบนี้เราจะแพ้ ใจเย็นๆนะ ปอมปอมปุลิน ข้าไม่อยากแพ้ต่อประชาชีนะ ขอข้าชนะเถิด
สิบ
อย่า ชินามอน โจมตี <laughs> ไม่ใช่ ย่า ปอมปอมปุลิน โจมตี ไม่นะ เมืองของฉัน
พื้นที่สำรวจถูกยึดไปแล้ว
ทำไมกัน มันไปเรือบินได้ไง <laughs> ไปกันเลย อุตส่าห์เสียสละเซลลี่เลยนะรู้ไหมเนี่ย เซลลี่เลยนะเซลลี่ ทำไมมัน แต่ละอันแบบ อืม ทำไมฉันไม่เคยมีอะไรดีบ้างเลย ไอ้ดีแล้ว ไปกันเลย มีความคิดว่าเราควรจะไปดักมันก่อน <laughs> มีความคิดว่าเราจะควรจะไปดักมันก่อน แน่ใจนะว่าเจ้าจะไปเล่น อันนี้มันไม่มีเทคนิคในการเล่นเลยค่ะ ดวงล้วนๆ ถ้าเอาคูณแปดนี่แล้วเข้านี่ อืม อืม หนูขอไปบ้างสิ ขอบคุณค่ะ ชินามอนจะไปแล้วนะ เย่ซื้อเลย มีโอกาส สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการที่เราจะแพ้ มันเริ่ม attack แล้วทำไงดี ชินามอนไม่ยอมแพ้หรอกนะ <laughs> ติดชินามอนโดยสมบูรณ์ ชินามอนเป็น ชื่อขนมอย่างหนึ่งนะคะ หรือว่าเป็นมันเป็นแท่งอันนั้นอะ แท่งที่สำหรับขนมเค้กก็ก็มีอะ อืม มันจะเป็นแท่งสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งที่เรียกว่าขนมชินามอนที่จะเป็น ขนมปัง แล้วก็ม้วนๆเหมือนหางของชินามอนนะคะ เราทำถูกแล้วเราดักไว้ทางนั้น เกือบตาย ย่า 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 ชินามอนสู้สู้ชินามอนสู้ตาย อ้าวรอบนี้เราลืมสวัสดี สวัสดีตอนนี้คงไม่ผิดเนาะ สวัสดี ทำไมมันเงินเยอะจัง แน่ใจนะนี่เล่นเล่นแค่ เอ่อสองเมเวลเนี่ย มาเวลเนี่ยฮะ ทำไมเจ้าเงินเยอะจัง ทำไมต้องมาตกของตัวเองด้วยไม่เข้าใจเลยนะ อ่า โอเคค่ะ เรามีสิทธิ์แพ้เยอะมากกว่าสิทธิ์ชนะนะคะ ดูเหมือนรอบนี้จะยาวนาน การ์ด การ์ด เอาวิหารออก คงจะมีเนาะ มีแล้วนี่สวยเลย เย้ ชินามอนลุยแล้วค่ะ อย่านะ อย่า อย่า อย่านี่หมายถึงอย่าซื้อต่อ หนูขอร้อง อย่าซื้อต่อ คนนี้ไร้มารยาทมากเลยอ่ะ ไม่สวัสดีกลับมาแล้วยังซื้อบ้านฉันไป ไม่ใช่ประเด็น เย้ เข้าเลย โอ้ my god ค่ะ ปักชินามอนฉัน ไอ้นิสัยไม่ดี ไอ้นิสัยไม่ดี เฮ้ชินามอนอย่าตายนะถึงเจ้าจะล่องหนได้แต่ฉันก็ยังรักเธอถุยเอาไปใบบ่อยจังเลยลูกนี่นี่เจ้ามีพลังวิเศษในเออเอ้ยมันติดค้างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เข้านี้ฉันหา ห้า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  ยังไม่รู้เคล็ดลับในการทำให้เกมวัดใจได้คูณแปดนะคะมันต้องใช้ดวง ซื้อมาเพื่ออะไรเนี่ยฮะ ซื้อมาเพื่ออะไร
หนูไม่เข้าใจเลยค่ะคุณแม่ หนูจะมีสิทธิ์ชนะเหรอหนูแค่เลเวลหนึ่งเองนะ เราต้องไปหาการ์ดอย่างอื่นมาสังเวยแล้ว เรื่องดัดเสียงนี้สักทีไม่มีเสียงแล้วยิ่งเป็นไข้อยู่ เฮ้ย
ลุยเลยชินามอน go go let it go yeah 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 เราก็ยังเล่นด่านนี้ไม่เป็นอยู่ดีนะฮะดูเหมือนเราจะแพ้แล้วแถวนั้นน่ะแถวนี้เนี่ย แถวนี้เนี่ย
ไม่นะ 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 ไม่นะฉันต้องชนะสิ ผมไม่รู้สาวชินามอนมาเล่นเลยนะ
สรุปไอ้ชื่อแปลกๆก็คือตัวโอ้โหเรือบินตัวกบสีเขียวๆนะคะ
ต้องมาแล้วต้องใช้พยายามแล้ว ย่า ย่า
ใช้ได้แล้วกันให้มันหมดหมดไปยังไงก็น่าจะแพ้อยู่แล้วปล่อยมันไป let it go หลายๆอย่าง
แม่จ๋าหนูจะชนะไหมเนี่ย หนูจะชนะไหมเนี่ย เย้อีกเสาหนึ่งอีกเสาหนึ่ง ไม่นะมันซื้อไปอีกแล้วมันจะมาซื้อทำไม ไม่เข้าใจเลยนะแม่จ๋า เงินเจ้าเยอะมากเลยเงินค่าไปแค่หนึ่งมาเราเองหนึ่งวิ หนึ่งวิเองจ้า
<laughs> ดัดไปดัดมาเริ่มรู้สึกปวดคอ
ไอ้ จะมาสู้เหรอ ซื้อไหมอะตรงนั้นอะ อย่านะห้ามซื้อ ให้แท็กได้แต่ห้ามซื้อ
นั่นแหละดีมากเลยลูกเอ้ย
ทำไมอะ ทำไม
หนูขอชนะเธอตานี้หนูไม่ไหวแล้วโอ้ยหนูขอเงินหนูขอเงินหนูขอเงิน ขอบคุณสำหรับเงินดีๆค่ะ มา ให้ตาย ให้ตายเถอะให้ตาย อย่านะ อย่า มันน่ากลัวมากเลย ตัวนี้มันน่ากลัวมากเลย ปอมปอปูลินน่าจะเรียนแบบมาจากชินามอนแน่เลยทำไมหูมันเหมือนกันจังเลยเนี่ย ปากก็เหมือนกัน มีความคิดว่ามันน่าเกลียดมากเลย <laughs> สิง
น้องพี่จะได้อยู่แล้วแท้ๆเลยนะทำไมทำอย่างนี้อ่ะ
เฮ้ยตรงนี้ตกบ่อยมากเลยเดี๋ยวไปเอาพรจากพระอาทิตย์ดีไหมเนี่ยฮะ มันจะได้เอาเงินมาให้เราเยอะๆไม่ใช่ละ อืมน่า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  Let's go to ride เย่ทำไมเพิ่งมาได้ตอนนี้ ตรงนี้ต้องลุ้นอย่างเดียวแล้ว ใช้ความลุ้นล้วนๆเลย ไม่นะ โอ้ my god คอร์สมาแล้ว ไม่เคยเล่นนะคะ มันเล่นยังไงหรอ <laughs> ตีบอสแล้วได้เงินเหรอ ตีบอสตายคนนั้นชนะใช่ปะ อย่างนี้ปะ น่าจะใช่ อืมฮึ อืม หนูไม่เกี่ยวนะเรื่องนี้ หนูไม่เกี่ยว บอสก็เพิ่มเลือดได้ด้วย โอ้โห
สร้างโบราณสถาน
สร้างปัก เธอฉันเพิ่งได้เมื่อกี้นี่เองนะ อย่าซื้อไป ไม่ ซื้อหาพี่เธอเหรอฮะ อันนี้ตกแต่ที่เดิมๆทำไมเนี่ย มีเข้าใจ เซ็งเป็ดอ่ะ มันเข้าเรือบินบ่อยมากเลยอ่ะ มันเป็นแรงดึงแม่เหล็กแรงดึงดูดเหรอฮะ มีเข้าเรือบินบ่อยๆนะฮะ ไม่นะ ไม่นะ เงินหมด หนูขอเงินบ้าง อย่า หนูขอร้องเจ้าอย่าโจมตีกลับนะ ไม่ ไม่ ใจเย็นๆค่ะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ เรา เราดีกันได้ ทำไมบอสมันโปร่งใสได้ ไม่เข้าใจ เฮ้ มาเบิ้ลฉันยังมีน้อยๆอยู่ ไอ้บ้า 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 ไอ้บ้าปากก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 าชิเน่เลย ชิเน่เดสกาชิเน่เคยตายไหมคะ อืม แท้ ไม่นะ อืม ขอบคุณสำหรับคำ คำตอบดีๆว่าเราแพ้วันนี้นะ กลับไปใช้ตัวเก่าแล้วละดีแล้วลูก ถึงมันจะน่ารักขนาดไหนมันก็ไม่ช่วยอะไรเราในเมื่อเลเวลมันน้อยมากเลย เดี๋ยวได้การ์ดเยอะๆเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะสังเวยให้ชินามอนเลยค่ะ โอเคค่ะ ก็ วันนี้ก็ ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ แล้วก็อย่าลืม Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณฮาคุไปก่อนนะคะ ชินามอน บุยบุย
夜空に輝く夢の流星を見つめ歌うこの想いのせて。